ครับผมเก้งนะครับ เก้งจอนไทยบูมเมอแรงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบูมเมอแรงของคุณสุทธิพงศ์ เป็น Hello Mini นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเล็กนะครับ ไม่สู้ลมนะครับ พูดตรงๆเลยละกัน นะครับ ก็เล่นในภาวะที่ลมไม่แรงนะครับ พอประมาณพอเล่นได้นะครับ แต่ถ้าลมแรงมากๆปาไปเขาอาจจะโดนลมหอบไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะครับ ก่อนจะส่งว่าบูมเมอแรงสามารถบินได้หรือเปล่านะครับ เราไปลองดูกันนะครับ เมื่อสักครู่นะครับที่เทสจากให้ดูเมื่อสักครู่บูมเมอแรงก็สามารถบินได้นะครับ บินได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับผม นะครับ วิธีการขว้างที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ ก็คือใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้อย่างนี้นะครับ <coughs> จับบูมเมอแรงในลักษณะนี้นะครับ หันด้านสีเข้าหาตัวนะครับผมแล้วดึงบูมเมอแรงให้ลงประมาณนี้นะครับ แล้วก็สะบัดข้อมือออกไปนะครับ ให้เกิดแรงเหวี่ยงนะครับ เน้นสะบัดข้อมือนะครับ ส่วนแรงข้อศอกกับหัวไหล่เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะเพิ่มแรงเท่าไหร่ แต่ว่า เริ่มต้นเบาๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปแรงนะครับ <coughs> ฝึกให้สะบัดข้อมือให้เป็นก่อนนะครับ องศาที่ควรสะบัดนะครับ ก็คือ 90 ถึง 45 องศานะครับ 90 45ห้ามปาแนวนอนนะครับ ถ้าปาแนวนอนบูมเมอแรงก็จะไม่วนกลับนะครับ ก็จะบินขึ้นสูงแล้วก็ตกลงมานะครับ ย้ำเลยครับ ห้ามปาแนวนอนหรือไปสะบัดช่วย ไม่ต้องช่วยครับ บูมเมอแรงไม่ใช่เครื่องร่อนนะครับ บูมเมอแรงต้องสะบัดในแนวตั้งนะครับ หรือ 45 องศาเท่านั้นนะครับ แล้วเขาจะวนกลับ เพราะถ้าเครื่องร่อนนะครับ มันก็จะวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็เชิดสูงขึ้นแล้วก็ตกลงนะครับ ลองเทสดูนะครับ ว่าบูมเมอแรงวนกลับมาหรือเปล่านะครับ ส่วนรับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เน้นให้มันวนกลับมาก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยๆฝึกนะครับ ของพวกนี้ไงต้องค่อยๆฝึกนะครับ เพราะเราอาจจะไม่คุ้นเคยกันนะครับ <coughs> วิธีการปรับบูมเมอแรงนะครับ ทุกครั้งนะครับ ควรยกปีกบูมเมอแรงให้สูงขึ้นนะครับ ทุกครั้งนะครับ ถ้าบินสูงไปนะครับ ให้ปรับปีกบูมเมอแรงให้ลงนะครับ อย่างนี้นะครับ เขาก็จะบินต่ำ ถ้ายกปีกสูงเนี่ยมันจะบินค่อนข้างสูง นะครับ กดปีกต่ำก็จะบินต่ำลงนะครับ แล้วก็ถ้าบินกว้างไปนะครับ ให้ใช้ปีกสีฟ้านะครับ ปีกด้านหน้าด้านหลังของสีฟ้านะครับ ให้บิดด้านหลังลงอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ อย่างนี้นะครับ เขาก็จะบินแคบลงนะครับ แต่ถ้าวนมาไม่ถึงตัวเลี้ยววงก่อนนะครับ ก็ให้ ใช้ปีกสีส้มนี้นะครับ อันนี้ปีกด้านหน้าด้านหลังนะครับ ให้ยกปลายปีกด้านหน้านะครับ นิดนึงนะครับ ยกลักษณะนี้นะครับ นิดนึงนะครับ เขาก็จะยืดตัววนมาหาถึงตัวเรา ในกรณีที่ไม่มีลมนะครับ แล้วการขว้างที่ดีนะครับ ถ้ามีลมอ่อนๆนะครับ <coughs> ให้ลมเข้าหาแขนอย่างนี้นะครับ ให้รู้สึกว่าลมวิ่งเข้าหาแขนนี้แล้วขว้างออกไปตัดกับลมนะครับ แล้วมันจะวนกลับมานะครับ อย่าไปขว้างสวนกับลมนะครับ หรือขว้างไปตามทิศทางลม เพราะถ้าขว้างไปตามทิศทางลมปุ๊บจะโดนลมต้านมาไม่ถึงตัวเรา ถ้าขว้างไปตาม สวนกับลมก็โดนถอยหลังกลับไปเลยนะครับ บูมเมอแรงจะโดนลมหอบกลับไปด้านหลังนะครับ ยังไงก็ติดขัดอะไรก็ inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมเก้งจอนไทยมุมแรงพูดไทม์ก็กระชอบสนุกไม่รู้จบ สวัสดีครับ